ก็ได้ ไปแต่งกับเธอเลย ส่วนเรื่องแต่งงาน ฉันลาออกจากเกมนี้แล้ว
แม็ก ไม่ต้องแคร์เรื่องลงทะเบียนก็ได้ ไปแต่งกับอีวาเถอะ อย่าให้ฉันมาทำลายความรักคุณเลย
เธอรอมามากถึง7 ปี อีกแค่เดือนเดียวเองนะเราเข้าไปกันเถอะ
ช่างมัน รอมายาวนาน7 ปี แต่ตอนนี้ ฉันไม่รอแล้ว พ่อครับ ฉันจะไปคลุกวงในต่างประเทศตามที่ว่า